นอนไปฟังไป หลับภายใน ห้า นาที ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบ เสียงลมพัดแผ่วเบา ไหวผ่านต้นไม้ใหญ่ แสงดาวบนท้องฟ้า ส่องประกายระยิบระยับ ทุกสิ่งรอบตัว ดูเงียบเชียบ ราวกับเวลาหยุดลง เพื่อให้ทุกสิ่งได้หยุดพักผ่อน คุณอยู่ในห้องนอนอันแสนอบอุ่น เตียงนุ่มๆ และผ้าห่มที่ห่อหุ้มร่างกายไว้อย่างอ่อนโยน ทำให้คุณรู้สึกถึงความผ่อนคลาย ที่ไหลเวียนไปทั่วทุกส่วนของร่างกาย ขณะที่คุณค่อยๆหลับตาลง ลองจินตนาการถึงสถานที่ที่คุณรัก ที่ซึ่งคุณรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ เป็นชายหาดที่มีทรายสีขาวนวล รู้สึกถึงความอ่อนโยนของลม ที่สัมผัสผิว และเสียงคลื่นที่ซัดสาดเบาๆ ทอดสายตาไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมาบนผิวอย่างอ่อนโยน ทำให้รู้สึกสบาย เหมือนอ้อมกอดของธรรมชาติ หรืออาจเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสด ที่มีดอกไม้หลากสีบานสะพรั่ง คุณเดินเล่นไปตามทุ่งกว้างๆ รู้สึกถึงความนุ่มนวลของพื้นดินใต้ฝ่าเท้า กลิ่นหอมของดอกไม้พัดผ่านปลายจมูก รู้สึกถึงความสดชื่น และบริสุทธิ์ของอากาศที่หายใจเข้าไปทุกครั้ง ทุกย่างก้าว เต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ความสงบ แสงแดดอุ่นๆในยามเย็น ลูบไล้ผิวกาย เหมือนกำลังปลอบประโลมให้หัวใจได้พักผ่อน ทุกอย่างช้าๆลง คุณปล่อยวางทุกความกังวล ปล่อยให้ร่างกายค่อยๆหลอมกับความสงบสุขนี้ คุณรู้สึกเบาสบาย เหมือนล่องลอยในสายลมที่นุ่มนวล หายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆผ่อนคลายออกมาอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายผ่อนคลายอย่างเต็มที่ เมื่อจิตใจและร่างกายค่อยๆจมลึกลงในความสงบสุข คุณรู้สึกว่า ความอ่อนล้าในแต่ละวัน ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับเสียงลมหายใจที่เบาลง คุณเข้าสู่ภวังค์การพักผ่อนอย่างแท้จริง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ปล่อยให้คุณได้ล่องลอยในความเงียบสงบ รู้สึกถึงความปลอดภัยและความสุข ที่ห่อหุ้มจิตใจอย่างอ่อนโยน คุณกำลังเดินทางเข้าสู่โลกของความฝัน โลกที่คุณสามารถผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ ปล่อยให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟูตัวเอง พร้อมที่จะตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น ในเช้าวันใหม่ที่สดใส